นะคะ จันยาสังวานค่ะ เป็น dealer เมืองปันสุขไฉไลนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาพาเพื่อนๆนะคะ มาเติมเงินนะคะในเมืองปันสุขกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเข้าในระบบยังไงนะคะ ระบบของเรานะคะเป็นระบบ แพลตฟอร์มนะคะ เพราะฉะนั้นเรานะคะทำการทุกอย่างผ่าน Google นะคะ เพราะฉะนั้นเราเข้าไปที่ Google กันเลยค่ะ พิมพ์หาคำว่า ซิม เค โฟร์ ดอท คอม ค่ะ แล้วก็สามารถค้นหาได้เลยนะคะ เข้าไปที่เมืองปันสุขค่ะ ด้านบนสุดเลยนะคะ ตรงนี้นะ คลิกเข้าไปค่ะ พอเราคลิกเข้าไปนะคะ เราก็จะเจอเว็บไซต์ของเรานะคะ เราเป็นดิจิตอลแพลตฟอร์ม เพราะฉะนั้นการทำงานของเราก็จะอยู่ผ่านมือถือผ่านเว็บไซต์นั่นเองนะคะ เป็นการเข้าระบบง่ายๆนะคะ เราเข้ามาแล้วเราเข้าสู่ระบบตรงนี้ค่ะนะคะ เข้ามาแล้วเรียบร้อยนะคะ ถ้าเราเข้าอยู่แล้วเป็นประจำ เราก็สามารถที่จะเข้าระบบเราได้เลย แต่ท่านใดที่ยังไม่เคยเข้าอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถนะคะใส่เป็น เอ่อ เลขบัตรประชาชนค่ะ แล้วก็เลขมือถือที่เป็นของฟิลได้เลยนะคะ เข้ามาด้านแรกนะคะ ด้านหน้าเลยเนี่ย เราก็จะเจอ นะคะ หน้าตาของเราเนาะ ดูชื่อนะคะ แล้วก็ดูอะไรคะ ดูกำหนดการรักษาสิทธิ์ตรงไหนคะ ดูตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ ดูตรงนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย กำหนดการรักษาสิทธิ์ของเอก็คือวันที่ สิบเก้า เดือนห้านะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ น้องเอก็จะมาเติมเงินค่ะ เราเข้าไปที่ตรงไหนคะเพื่อนๆ ไปดูกันค่ะ การเติมเงินนะคะ เราดูที่ด้านบนตรงนี้นะคะ เขาสามารถเลื่อนซ้ายแล้วก็เลื่อนขวาได้นะเพื่อนๆ ตรงนี้ค่ะ มันสามารถเลื่อนซ้ายขวาได้นะ เพื่อนๆลองเลื่อนดูนะคะ นะคะ ลองเลื่อนดูนะ มันก็จะเลื่อนได้แบบนี้นะคะ วันนี้เอ๊ะจะมาเติมเงินให้กับตัวเองนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะ โอเค เราคลิกเข้าไปเลยค่ะ การเติมเงินให้กับตัวเอง เราก็จะเจอเบอร์ตัวเองใช่ไหมคะ เราก็คลิกไปที่เบอร์ตัวเองเลยค่ะ พอคลิกเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆ เราก็จะเห็นเมนูต่างๆ เราสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบนี้ได้นะคะ เห็นไหมเอ่ย จะเห็น เห็นเมนูอะไรมาก เห็นไหมเพื่อนๆ เห็นประเภทการทำรายการ เห็นไหมคะ ตรงนี้นะ มันจะมีการเติมเงินนะคะ แล้วก็มีการสมัครแพ็กเกจ การเติมเงินนะคะ คือการเติมเงินค่าโทรนะคะ บอกเพื่อนๆก่อนนะ การเติมเงินค่าโทรนะคะ ค่าโทรของเราก็คือทุกเครือข่ายนาทีละ เจ็ดสิบห้า สตางค์นะคะ การเติมแพ็กเกจคืออะไรนะคะ เพื่อนๆ การเติมแพ็กเกจนะคะ เป็นการเติมแพ็กเกจอินเทอร์เน็ต นะคะ ก็คือเราต้องการเล่นอินเทอร์เน็ต เราก็มาเลือกแพ็กเกจที่เป็นอินเทอร์เน็ต เลือกตรงไหนนะคะ เราสามารถเลือกตรงนี้นะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ เขาสามารถเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆลองเลื่อนดูนะ นะคะ มันสามารถเลื่อนซ้ายขวาได้นะคะ แบบนี้นะ เราก็สามารถเลือกแพ็กเกจนะคะ ของอินเทอร์เน็ตได้เลยตรงนี้เนาะ แต่วันนี้นะคะ น้องเอ๊ก็จะพามาเพื่อนๆนะคะ มาเติมเงิน เพราะฉะนั้นเราก็คลิกไปที่ปุ่มเติมเงินกันค่ะ การเติมเงินวันนี้นะคะ น้องเอ๊จะเลือกแพ็กเกจ โทษทีค่ะ จะเลือกการเติมเงินอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ เราก็จะมีให้เลือกค่ะ สองร้อย สามร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน แล้วก็ ห้าสิบ บาท แต่วันนี้น้องเอ๊จะเลือกที่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ เราคลิกเข้าไปเลยค่ะ คลิกเข้ามาการเลือกการชำระเงินก็จะมี สอง แบบคือ ไทย คิว อาร์ Payment กับ พี่ยักษ์นะคะ ไทย คิว อาร์ Payment เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่มีเงินหรือว่ามีแอปธนาคาร มีเงินอยู่ในบัญชีธนาคาร แล้วก็มีแอปในธนาคาร เราก็สามารถเลือกไทย คิว อาร์ Code ได้นะคะ ตัวนี้ค่ะ เอา คิว อาร์ Code นะคะ ไปสแกนที่แอปธนาคารต่างๆนะคะ ส่วนพี่ยักษ์ของเรานะคะ มีไว้สำหรับคนที่มีรายได้นะคะ กับเมืองปันสุขนะคะ เราก็สามารถกดผ่านพี่ยักษ์นะคะ แล้วก็สามารถให้หักเงินในส่วนของเป็นที่เป็นค่าคอมมิชชั่นของเราได้เลยเนาะ แต่วันนี้น้องเอ็กซ์ก็จะเลือกของในส่วนของ ไทย คิว อาร์ Payment ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรากดเข้าไปเลยค่ะ พอเรากดเสร็จเราก็กดถัดไปด้านล่างเลยนะคะ กดถัดมาตรงนี้เห็นไหมเอ่ย จะเจอการชำระเงินนะคะ เราก็สามารถกดการชำระเงินได้เลยค่ะ กดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ คิว อาร์ Code แบบนี้มานะคะ เราสามารถนะคะแคปหน้าจอหรือกดการบันทึกภาพตรงนี้ได้เลยนะคะ เมื่อเรากดบันทึกภาพตรงนี้แล้วนะคะ ภาพก็จะถูกการบันทึกนะคะ ลงไปที่แกลเลอรี่รูปภาพของเรานะคะ เราก็จะสามารถนำ คิว อาร์ Code ตรงนี้นะคะ ไปสแกนจ่ายนะคะ ที่แอปธนาคารได้เลย เมื่อเราเสร็จหน้านี้แล้วนะคะ เราก็กดไปที่ ภาพรวมด้านล่างตรงนี้นะคะ เพื่อกลับไปที่หน้าหลักค่ะ เห็นไหมเอ่ยเพื่อนๆ เห็นไหมคะอ่าเราก็กลับสู่หน้าหลักแล้วเรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการเติมเงินในเมืองปันสุขไม่ได้ยากเลยนะคะ เราก็เอา คิว อาร์ Code เมื่อสักครู่นี้นะคะ ไปสแกนจ่ายนะคะ ที่แอปธนาคารก็สามารถทำการเติมเงินนะคะ เข้าสู่ระบบเราเรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้นะคะวันนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอนะคะ การเติมเงินนะคะ ในเมืองปันสุขไม่ได้ยากเลยนะคะ ดีลเลอร์ท่านใดนะคะ ที่ยังเติมเงินไม่เป็นนะคะ สามารถมาดูคลิปน้องเอ๊ะคลิปนี้ได้นะคะ เพื่อเป็นประโยชน์เล็กๆน้อยๆค่ะ เป็นทริคเล็กๆน้อยๆให้กับดีลเลอร์นะคะ ที่ยัง ไม่ทราบข้อมูลนะคะ เดี๋ยว คลิปหน้าจะมาฝากคำแนะนำอะไรนะคะ ลองติดตามกันดูได้ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ